กิจกรรมความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศครั้งที่สี่สิบสามวันที่สิบสามมิถุนายนตอนที่สาม บทที่สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตังอเสวนาจะพาลนังปฏิตานัสเสวนาปูจะปูชนียนังเอตังมังคลมุตตมังปฏิรูป เทสาวโสจะปุเพจะอากาตุญาเอตังสัมมาปณิทิจะเอตังมังคล มุตตมัง พาหุสจจาสิปจจาวินโยจัสสุกิโตสุภาสิตาจาวชาเอตมังมุตตมังมาตาปิตุอุปทานะพุ ตะหรัสสะสังโฆอุณาคุลาจากัมปันตาเอตมังมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจยานะจานังสังโฆญาณจามันติเอตมังมุตตมังอาตาเทวเทวปามัจตาขโน อัมพโตตนุสุเอตมังมุตตมังละโวจนิโวจะสันตุ สีจากกันตุจากาลเนธรรมสาวนังเอตัมมังมุตตมัง ขันติจะโสวาจะสตาสัมมานานันจทัสนังกาเลนะธัมมสากจาเอตัมมังคมุตตมัง อโปจะธัมมะอริยจังอริยสัจจาสันังวานินะสัจจาสัตตธัมมังคลมุตตมังวุตตะโลกธัมเมหิจิตตะตังกัมมังอโศกังเวยังเขมังเอตังมังมุตตมังเอตาติสานิกตวาสัพพะ อามาอาราชิตาสัพพะโสสิงกัตเตกันเตนังมังคลมุตตมังสอง บทสวดรัตนปริตยังกิจิวิตังอิทาวาภะหุลังวาสังเคสุวายังรัตนังวนิตังนะโมระสัมมังอาจติอตเอตังอรหิอุทัย พุทเทรัตนังปณิตังเอตังนังสัจเจนะสุวัติโหตุยังวะกังอมังตังอนิตังอนัตมาสังขยามุนีสมาหิโตเต นะเตนะธัมเมนะสัมมังกิจิธัมมิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยัมพุทธะเสระโถปริวัตวีสุจังสมาธิมานันตริกจามโหสมาธินาเตนะสโมนาวิจยีธัมปิธัมเมรัตนังอนิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยบุคลาอัตตตังปัสตาสาริเอตานิสุขานิโหติ เตทักขิเนยะสุขตตะสวกาเตเตสุติมานิยนามาเอธัมมาอิทะสังเครัตนังวนิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยสุปายุตามนัสสาตเพนะนิกานิโกโหตมะสาสัทธัมมิเตสวิตาอัตยันหารถามุตานิพุติงสุจามานาอิธัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ นินังพุรนังนะวังติตัปวังวิรันตจิตายะจิเพภวัตมิเตนะนาวิยาวิลูอิจจานิพันติติรายถายัมปฏิโตอิยัมปิสังเกรัตนังปณิตังอเตนะตเตนะตวะติโหตุ สามบทสวดธรรมบทสวดอันตาเหวะวิชิตังเสโยจะโอจะยา จายังอิระชาปชาทันทันตาปตนะยะอิยะตนิโยเนวะเตโวนะคันธโมนะลาโลสหาพัมมุนาอิตังวนายิกาลิยาตาปุณะเตชันตุโน สิบสี่บทสวดเกสบทสวด ภาริตามิหังเตนะภะคะวาจานะตาปัสสตาอรหันตาสัมมาสัมพุทเทนะเอ เวถาตุมเหมาอนุสเวนะมาปะรัมมะปะลายมา อิติกิลายมาวิตากัมปะเรนะมาตักเท ตักกะเถตุนานยะเกนะทะเหนะมาอาการะปะริวิทะเกนะมาอิติชานากังติยามาปะภะรูปตายามะธรรมโน โนคลุยถาตุเมเหอัตนาวายาเนยาทะอิเมธัมมาอกุศลาอิเมธัมมาสาวชาอิเมธัมมาวิยูกาลาอิตาอิเมธัมมาสมันตาสมาธินาอิ อาอิตายะสุขายะสังวัตติอัตตาตุเมเหปยะเหยถายถาตุเหอัตตานาวายาเนยถาอิเมธัมมาอกุศลาอิเมธัมมาอนาวชาอิเมธัมมาวิยูปัสสตาอิเมธัมมาสมันตาสมาธินาอิตายะสุขายะสังวัตติ อัฏฐตุเมเหอบาสปจาวิหารเรยถาติ สิบห้าบทสวดอุปทานิยสูตรอุปาณิยติชีวิตามะปยุงกุลชาลูปนิสสานาสติสนาเอตัมมะยังวรณา เปขามโนปุจานิกริยาทาสุขาวะหานิอุปาณิยติชีวิตามะปยังจรูปานิตัสสะนาสติทานาเอตังมยังมรเนเวขามโนโลกามิสังวยเหสันติเวโขโยทากายเยนะสังกยโมวาจายะอุทาเจตสาตังตถาเวทันสาสุขายะโหติยังชีวะมโนปากโลติปุจยังนะโมเหอเวรกสิธรรมจาริงนะโมสุจินโนสุขามะ วะหติเอสะ นิสังโสธัมมาสุจินเนนะทุกขติงันตติธรรมจารีสัพเพสังขาราอนิจจติยถาปยายะสังปัสสาติอัฏฐานิปติทุกเขอาสามโกวิสุทธิยาสเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายาปัสสติอัฏฐานิวิสติทุกเขอัฏฐามโกวิสุทธิยา สัพเพธัมมาอนันตติยถาปัญญายาวัตติอัฏฐานิพิตติทุเขอัฏฐามโขวิสุทธิยา หกบทสวดอปันนกนกอาปันนากตาเมเกพุทธิยาอาจุงกกาอาสายาเมธาวีสังกเทยาอปันนกะปะหุงเวสรนังยันติปภาตานิวรณิจะอาลามาลุกเจนิมนานุสาปยาสติเนตังโขตละนัง เจมังเนตังสารนามุตตมังเนตังสารนามคัมมะสัมปะทุขาปมุจติโยจะพุทธัสสะทันนันจะสังคัญจะสารนังกโตจะตาลิอริยสัจนิสัมมาอายาปตาติ ทุกขังทุกขาสมุปทังทุกขาตาจะอติกมังอริยสัจขาตังกังทุก อุปาสามะกนิงอาทางโขสารนังเขมังเอตังสารนามุตตมังเอตังสารนามคัมสัพพะทุกขาปมุจจติ เจ็ดบทสวดภัตตลคาถาเอติตังนาวะคาเมญาณปากเตอนาตตังบุคคลไม่ควรกำหนดรู้ไปแล้วไม่ควรกำหนดถึงหมายไม่ถึงยะถาติตามไปนันตังอวตาอนาตังสิ่งใดล่วงแล้วสิ่งนั้นอันเป็นละเป็นแล้วสิ่งสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็ยังมาไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธัมมังตตาทาปวัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามานุปารุหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแงไม่คลอนแคลนในธรรมะนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญนั้นเนื่อง องค์เถิดอัญเจวะกิจามาตัมปังโกสัญญามรานังสุเวพึงพึงความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในพึ่งนาหิโนสังการันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะความเบียดเบียนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นจะมีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตปิง อโหรัตมาตันติเทงทัง เวพันเทกาลันโตติสันโตอาจิกเตมุนิติงพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลที่ปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งวันทั้งคืนแหละผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แหละ บทที่สิบแปดบทสวดพิณปัจจเวกขณปา จลาธัมโมมหิยลาอนาติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปพยาธิธัมโมมหิพยาอนาติโตเรามีความเจ็บเป็นธรรมดาจะล่วงความเจ็บไปไม่ได้มรณะธัมโมมหิมรณะอนาติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงความตายไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมะ นาเปหินานาภโววินาภโวเราจะเว้นวันต่างๆหรือเราจะต้องวัดว่าเราของเจริญทั้งปวง ธัมมันสาโกมหิกัมมะทายโยกัมมโยนิกัมมะพันธุกัมมะปฏิราสโนเรามีกรรมของตนมีกรรมเป็นผลมีกรรมเป็นเกิดมีกรรมเป็นตายมีกรรมเป็นสายยังกัมมังกาลิสมิงกัญญาณังวาปะปะกังวาตสายะโท ยะภวิสมิงเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือเราจะต้องรับผลของนั้นต่อไปเอวังอัมเหหิอภินหังปาจาเวกิ หิตาพังเราทำเราทั้งหลายก็พิจารณาอย่างนี้ทุกวันเถิด สิบเก้าบทสวด เทวตุทุกขัมปตาจนิทุกขาพยปตาจนิโสกปตาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตวาตนัมเหหิสัพพะทังสัพพทังสัพเพเทวานุโมทันตุภะปฏิทิยาเทนังทันอันตุตตยาสีลังละขันตุตปถาภวนาวิตาโหตุกจันตุเอวตาตาสัพเพพุทธาปรัปปตาปเจจานังจยังอนันเตเจนะลังคะพันธมิตรปโส ยี่สิบบทสวดนคาถายาเทวตานันติวิหาราทุเปกเลโพธิทะเลทยิงหิงทาธรรมะเดนะทุวันตุลุตาโถนิงนันทะเลวิหารมันทะเลเทราสมถานวกาภิกขุสังฆาวิหานิเทวกาธามาเสตานิวกาอิสราสัมมนาพุทธาชาลุวันตุเต ทะลังพุชาเยปิชาสัมภวาสังเสนาโตปฏิกานิรังธรรมนารังวันทิเตเสสุขันตากันโตสุขังยังทาตุจิรังตทังธัมโมธัมมัตตลาจุปกาสังโฆโหตุสังโฆวาสัตยาจะยิยาจะอัมเมรักขันตุสัพพโสตเพปิธัมมจาริโนวะเตปตยาธัมเมอริยเวติ ยี่สิบเอ็ดบทสวดธรรมเทศคาถาปุยันติตานิกตายานัญญานิกตานิเมเตสัจจภาคิโนโหตุสัทธานาปนาคาขอสัตว์ทั้งหลายวิสุทธิมีบาจงเป็นผู้มีส่วนนี้และแห่งบุญทั้งหลายของเจ้าแล้วเยปิตาคุณาวันตาจมัตตามาปิตาโยติตาเมจายนะทิตวันเยมัตตเตวิโนคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณบรรดาเราเจ้าเจ้ามีพระนี้ แต่ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางสัตตาติทัตติโลตมิงเตภุมาจยุจตุโยนิกาปัจเจกจตุโวคาลาสังวะอัตตาภวะเว มีเวรกันตั้งแต่ในโลกเกิดในภูมิสามกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ต้องเรียกความรักผู้ใหญ่ยาตังเยปฏิทานเมอโนมัน โมทันตุเตสยังเยจิมังอปชาติเทวาเตสังนิเวทยุงสัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาบุญเถิดสัตว์เหล่าใดไม่ให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเถิด นังมยาทิ นานาบุญญาณังอนุโมทนานุเอตุนาสัพเพตตาตาโหตุเอระเวสุเต ยิวิโนเอเออัมปะทะตัปปะตตุเตตาริยาทานสุภาเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่เขาจะให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่ในสุขเสมอเถิดและจงถึงทางเกษมเถิดขอก็วันดีขอเดี๋ยวเด็กเจอ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานด้วยความเพียรและอานิสงส์แห่งความบูชาและไตรด้วยและอุสุและคาถาเหล่านี้ขอสุขสิทธิ์เจ้าขอให้พ้นทุกข์ภัยทั้งปวงขอข้าพเจ้าต้องทำขอเทพดาผลมาสัตยายและมันนี้และพระธรรม ประมาณแก่ข้าพเจ้าจุดอุปกรณ์เกี่ยวกับหน้าจะ แสงประวันเวทตลอดจนวัตถุมงคลสามสิ่งสร้างที่หาและจัดสิ่งนาก็และเปลี่ยนด้วยบ้านผลิตและมงคลต่างๆประการสาธุ